จาอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ค่ะ
คิดถึงแมวจังเลย
ทำไมหนูเจอแต่ด่านนี้เนี่ย
นั่นนะสิ
ด่านมีเยอะแยะ
ซ่อนก็ยาก
ยืนทำอะไรเนี่ย ฮะ
พี่อยู่ข้างล่าง ลีเจียนอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ ตัวเดิมปะเนี่ยพี่
นั่นน่ะสิ
ลีเจียนลีเจียนออกเร็วออกออก
ใกล้มาก อยู่ข้างบนแหละเนาะ ไปไล่คนอื่นไหม
มันชิ่งมันชิ่งหาใครไม่รู้
มีช่วยไว
เอาแล้วเพื่อน
ปั่นด้วยคน
หนูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไอ้เด้เพื่อนมันมาแล้ว เอ้าว่าไง เอดาวอง อยู่ข้างล่างกัน3 คนเลย
อ้าว
วาย ทำไมเพื่อนไม่บอก ปัก เอ
เรียบร้อยชิ่ง
อ เอาไปก่อนหนึ่งที
ชิ่งไหมคะ ไม่ขาพี่กระดิกอ่ะ
ชิงก็แย่
โอ้โหไม่ชิ่งด้วย โอ้โหพี่อยู่ข้างๆหนูเลย
พี่ไปตันมันไง ตันหน้ามันทีหนึ่งมันไม่ชิ่งเลย
พี่อยู่ข้างๆหนูเลยอ่ะ อ้าวมันปล่อย
มันปล่อยเพราะทืบไม้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่โอ้โห ไม่ทัน
อืมไปที่อื่น
มันไปฝั่งนู้น น่าจะไปเช็คเครื่องที่ปั่น ใช่ใช่ใช่ไปทืบเครื่อง ไปดิ ตาดำเหรอ
ไม่น่าค่ะ
ของพี่อ่ะ
จริงปะเนี่ย
พี่ใช่พี่เห็นมันอ่ะ
หนูเห็นหนูเห็นด้วยนะ
พี่เห็นมันอ่ะ
แต่หนูก็เห็นนะพี่มาไหนอะ พี่มันมา
พี่อยู่นี่จ้ะ ใช่เหรอชัวร์
ชัวร์ค่ะ เอ้า
เอาแล้วมาชิ่งโอ้โห
ไม่ชิ่งพี่ไม่ชิ่งกลับตามตัวนี้ไม่ชิ่งตัวนี้ขี้เกียจชิ่ง
<laughs> มีขี้เกียจชิ่งด้วยเว้ย
โอ้ยวิ่งสิพ่อหนุ่ม
กล่องพยาบาล โอ้โหเจริญพร perk ตัวใหม่ทำอะไรได้อะ
อะไรนะคะ
perk แวมไพร์เนี่ย
<laughs> พี่อย่าว่า perk อะไรหนูยังไม่รู้เลยว่า perk หนูคืออะไรบ้าง
อ๋อของพี่วงศาคณาญาติมั้ง ไม่ใช่ตาดำ
ไปเลย โอ้ไม่ช่วยด้วย ชิงปะน่ะ
อ้าว ริวเบลติงมาเรีย โอ้
ไปเลยไปเลย ไปเร็ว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  ห้องนี้มีด้วยเหรอเครื่อง
อยู่ข้างล่างมุมบันไดอ่ะจะเสร็จแล้วมั้ง หรือว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ๊ะเหมือนทำไมรู้สึกเหมือนวิ่งผ่านมันเลย โอ้พระเจ้าชิงปะเนี่ย
ชิงหาพี่
ชิงหาหนูดิ
พี่
พี่อยู่ชั้นไหนคะ
พี่อยู่ชั้นสองจ้ะ เฮ้ยปัก โอ้ยต้องคำสาปไอสัตว์ เออ ล่วงดิ ปัก อ้าวทั้งวันนะบอกเลยนะไม่พังไม้อ่ะวาย มา
หนูหลุดออกจากฮุกเองได้พี่ถ้าหนูช่วยอะอ้าวหนูก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
จ้ะ
<laughs>
มีรูนด้วยนี่ เฮ้ยใกล้เกินใกล้เกินลูกพี่อย่าพึ่ง
อืม
เวียนหัวเองแล้วเนี่ย ลีเข้าสารกันอยู่
มาแล้ว ถ้าพี่จุกได้นานกว่านี้นะพี่เครื่องสองเครื่องเสร็จเลยอ่ะ
อืม
พี่มันไปไหนอ่ะ
ไปชั้นล่าง
เหมือนมาหาหนูเลย
ไปชั้นล่างปั่นคนเดียว
มาหาหนูปะเนี่ย
ยังวนพี่อยู่
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วมาหาหนูแล้ว
ไปละ สองคนมีคนลงมาละ
หาหนูไม่เจอ
เดด้ามารู้ มันก็กลับมาฮุกไงจ๊ะ โอ้งัง
กลับมาฮู้หรือกลับมาเอาเครื่องเดิมก็ไม่รู้
ไม่มาเล่นพี่แล้ว ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ได้พี่ไหมคะ
ไล่จ้ะไล่ยับเลยอะ วาย เออ เจ็บซ้ำกำซัด เฮ้ย ใครเปิดไวเกิน อ๋อติดสถานะด้วยเวน
พี่ไม่ออกมา
ที่อยู่ในห้องน้ำ กำลังเกาอยู่
พวกหนูกำลังงานนี้กันอยู่
กล่องหมดแล้ว วิโทเทมไฟ มันเปิดประตูไหนวะเนี่ย
อุ้ยมันอยู่กับพวกหนู
ดึงจ๋าดึงไว้ได้ไหมพี่เปิดประตูอยู่
พี่ ได้ได้ค่ะได้ หนูออกแล้วคุณมีเพื่อนอยู่พี่ดึงเลยพี่ดึงเลยเพื่อนดึงอันนี้อยู่เพื่อนรีบออกทำไมนะ
จ้ะ เวรแล้ว
เพื่อนมันรีบออกทำไมก็ไม่รู้พี่ ทันทันพี่ไปอีกประตูแล้ว หนีเลย
ไป thank you รอดสองแล้ว เพิ่งมากระดวง
โอ้ยมันโมลิ
ไม่ได้ใช้จ้า
ใช่มันโมลิ
ได้ใช้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช้สิ
ไม่ได้ใช้
ไว้
แต่ไม่โซนนะพี่
รู้จักเปล่า ใช่ไม่โซนไล่ตีไม่เฝ้า
ไม่ชิงด้วย
โมลีแดง